บ่ายสาม
เรียบร้อยแล้วครับไฟช่อนี้ โถงในบ้านครับ
เมื่อดับทิ้งเลยไฟไฟอ่อน
อันนี้บ่ต้องยาง
เปิดก็ได้
ไปรุ่นเดี๋ยวนี้
มันมีไฟมันมีไฟ
นี่แหละเนาะ
มีสี
เรื่องรู้
จักกี้จักกี้
เฮ้ย
ตื้อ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 
เอาที่มา
เออ
เดี๋ยวหลังนี่
ไม่ดอก
ไม่ใช่
ฮะ ฮะ
อย่าง
เอาไปไปละ
พูดแล้วไปใส่
แล้วไป
ตั้งไว้นี่
รถเร็ว
เปิดแม่
รถเร็ว
ผมเดี๋ยว <laughs> เอ <laughs> ออ <laughs> <laughs> ติดเรียบร้อยครับผม
ยุ่งยุ่งยังอยู่
แล้วเหรอวะเนี่ย ฮะเฮ้ยเฮ้ยเบาเบา โอ้ยครับไฟช่อนี้ครับ
นี่เขาบอกว่าสวิตช์เอาไหมอย่าเพิ่งเดิน สวิตช์เอาไหมที่ต่อมา
สวิตช์ตรงตรงนี้อยู่นะ
ตัวนะ
ช่อเก่าครับ
เนี่ยเดี๋ยวจะแป๊บนึงนะ
น่าจะไป
สวิตช์เข้าคืนใช่ไหมคะ
เบ็ด จำเลยครับ
สวิตช์มีค่ะไม่ต้อง
สู้ช่อนี้ไม่ได้ครับผมช่อนี้สวยกว่าครับ
ไม่ไม่ต้องค่ะที่เขาเช็คแล้วไม่ไม่ต้องค่ะ ไม่ไม่มันมีแล้วมีแล้วมีแล้วที่ซื้อมามีแล้วพออยู่
หมู่บ้าน นันทวันแถวแถวถนนศรีนครินทร์ครับ ใต้ทางด่วนนะครับทางไปปากน้ำครับ โอเคครับก็ฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ